ขณะเดียวกันทางด้านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับก็ลงพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเหมือนกันพร้อมกับนำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพระราชทานจำนวน100เครื่องเข้าพื้นที่พร้อมร่วมปฏิบัติการภารกิจล้างโคลนตะกอนในพื้นที่ตรอกซอยแล้วก็ถนนเส้นทางสัญจรตลอดจนบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องเหมือนกันสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับจากนั้นท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยยังไปที่ชุมชนเกาะทรายหมู่ที่ 7 ตำบลแม่สายด้วยไปให้กำลังใจกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ที่ 32 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยวิชาการทหารพัฒนาที่ปฏิบัติงานช่วยทำความสะอาดในการฟื้นฟูบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยครับ
ทีนี้นอกจากเข้าไปเยี่ยมกำลังพลนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมคะก็มีพี่ๆทหารนะคะจิตอาสาท่านพลเอกทรงวิทย์ท่านก็ไปดูด้วยก็คือเปิดจุดที่รับซ่อมค่ะรับซ่อมรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เจอน้ำท่วมโคลนถมทับอยู่แบบนี้คุณผู้ชมคะเรียกว่าทุกฝ่ายช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ
เท่าที่ผมประเมินเนี่ยก็คือพื้นที่ที่มันมีโคลนท่วมสูงเนี่ยมันมีความจำเป็นต้องปรับจากเครื่องมือใหญ่มาสู่เป็นเครื่องมือที่เล็กลง เครื่องมือเล็กลงเนี่ยบางที่มันก็ไม่ได้อยู่ในภาคเหนือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระจายมาจากส่วนกลางด้วยสองก็คือหา partner ครับคือเช่นภาคเอกชน หรือผู้มีจิตอาสาเนี่ยถ้าได้กรุณาได้คือเอาเครื่องมือเล็กมาช่วยเรานะครับส่วนถ้าเข้าพื้นที่อย่างเมื่อกี้ด้านหลังเนี่ยอย่างในตรอกซอกซอยเนี่ยมันยังจำเป็นต้องใช้กำลังพลทหารอยู่ก็มาประเมินว่าวันหนึ่งมันควรจะใช้สักเท่าไหร่ คือตอนนี้ rate ทั่วๆไปเนี่ยเรากู้บ้านได้ประมาณวันละ 20 กว่าหลัง ซึ่งใน rate เนี้ยมันยังไม่พอต่อความต้องการของประชาชนในการกลับมาใช้ชีวิต คือจำนวนเครื่องมือเพียงพอจำนวนคนเพียงพอแต่ประเภทของเครื่องมือแบบที่ผมเรียน คือพอมันเจอตรอกซอกซอยเล็ก ๆ อย่างเงี้ยมันต้องปรับจากเครื่องมือใหญ่ไปสู่เครื่องมือเล็ก ซึ่งอันเนี้ยเรากำลังหาอยู่ ถ้ามีความจำเป็นมันก็อาจจะเป็นลักษณะว่า โครงการทั้งหลายเนี่ยเป็นการจัดซื้อจัดจ้างภายในพื้นที่ แทนที่เราจะยกเครื่องมือมานะครับร่วมกับภาค
นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงน้ำท่วมแบบนี้ค่ะ
อ่ะ